อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะ อธิบายนะครับในการกรีดยางนะครับ ที่เปิดหน้ายางสูงนะครับ มีผลดีอย่างไรนะครับ แล้วก็มีผลเสียอย่างไรนะครับ ก็สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หน้ายางที่เราสูง ที่เปิดสูงนะครับ ต้นนี้เป็น หน้าที่3แล้วนะครับ ผมเปิดสุดเอื้อมเลยนะครับ แต่ว่ามันจะกรีดยากนะครับ เพราะว่า เราจะมองไม่เห็นแล้วมันจะบาดง่ายนะครับ มัน คือผลเสียนะครับ แต่เรา ใช้การเอียงมีดนะครับ ก็ให้หูมีด มีความเอียงนะครับ เราก็จะกรีดไม่บาดเดือย มีดนะครับ ให้สั้นให้ มนนะครับ ไม่ให้ยาวนะครับ ครับ หูมีดต้องเอียงอย่างนี้นะครับ มันถึงจะ กรีด ไม่ค่อยบาดนะครับสำหรับหน้าสูงสุดเอื้อมนะครับ แล้วนะครับ หน้าต่ำนะครับ หน้าต่ำมันจะมีความโค้งมากนะครับ ถ้าเดือยยาวเดือยมันจะค้ำนะครับ บางช่วงบางตอนเราก็ลากนะครับ ลาก เปลือกจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะกระตุกไม่ได้นะครับสำหรับยางที่ ช่วง นะครับ ช่วงที่มันโค้งนะครับ มันจะกระตุกไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องกระตุกนะครับ ใช้วิธีการ ลากมีดนะครับ ให้สุดนะครับ ลากมีดให้สุด รอยโค้งเข้าทางด้านในนะครับ ก็ เป็นหน้าต่ำนะครับ ตอนนี้ถึงตีนช้างแล้วนะครับ แต่ก็ ขึ้นหน้าใหม่ไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เลื่อนนะครับ มันจะบาดง่ายนะครับ แล้วขี้ยางมันติดด้วยนะครับ พรุ่งนี้จะเลื่อนขึ้น หน้าใหม่นะครับ เปิดหน้ารอไว้นะครับ ยางที่เราเปิดหน้าสูงนะครับมันจะ ยืดอายุการกรีดนะครับ ได้หลายปีนะครับ ยางที่เปิดความสูง150 เซนติเมตรนะครับจะ เปิดจะกรีดได้ประมาณ5-6 ปีนะครับ ต่อหน้านะครับ ต่อหน้ายางนะครับ หนึ่งหน้า แต่ถ้าเราเปิดสูงสุดเอื้อมนะครับหน้าที่3นะครับ ก็จะได้ประมาณ6 ปีขึ้นนะครับ7 ถึง 7 ปีนะครับ ถ้าเรากรีด น้อยก็ประมาณ8 ปีนะครับ ก็จะเลื่อนหน้าใหม่ แต่ว่ายางนะครับบางแปลงจะไม่ค่อยออกนะครับต้นที่มันไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเราเปิดหน้าสูงเกินไปนะครับ เพราะยางมัน ไม่โตนะครับไม่โตเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ ยางไม่สมบูรณ์นะครับ ถึงต้นจะโตเยอะนะครับก็ ไม่ออกนะครับ ถ้ายางไม่สมบูรณ์นะครับส่วนมากจะ ยางที่เราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับจะเป็นลักษณะ หน้าแรกนะครับจะออกหน้าที่สองขึ้นหน้าใหม่จะไม่ค่อยออกนะครับ จนกรีดมาจนถึงใกล้ๆจะหมดนะครับ ถึงกลางนะครับ กรีดมาได้ท่อนหนึ่งถึงจะ น้ำยางเริ่มจะออกดีขึ้นนะครับ ยางฝนตกนะครับหน้ายังแห้งไม่ดีนะครับ เปลือกยังดำๆอยู่นะครับรอยกรีดยังดำๆอยู่ นะครับก็ หน้าสูงนะครับ มันก็จะบาดนะครับแต่ก็มันจะบาดน้อยนะครับ พอเรากรีด ได้สักพักหนึ่งนะครับเรารู้เราก็หลีกได้นะครับ ด้วยการยกมีดเหนือรอยกรีดขึ้นมาน้อยเหนือรอยแผลบาดนะครับ ยกคมมีดนะครับ ก็หลายๆคนนะครับยังที่กรีดยางอยู่นะครับ แล้วก็จะประสบพบกับ ยางนะครับ ที่เปิดหน้านะครับเปิดหน้าสูงนะครับ มันไม่ออกนะครับ เพราะยางมัน ไม่มีความสมบูรณ์พอที่ จะผลิตน้ำยางได้เต็มที่นะครับมันถึงไม่ออก ถ้าเรากรีดรีบนะครับหน้าสูงบาดนะครับ ไม่ต้อง หนักใจนะครับ สำหรับ หน้าสูงๆนะครับ ที่กรีดบาดนะครับก็พยายามนะครับนิดนึง ถ้ามันบาดเราก็ยกมีดนะครับใน วันถัดไปที่เรากรีดนะครับ อย่ากดมีด นะครับถ้ามีขี้ยางเราจะดึงออกก่อนนะครับหน้าสูงสูงสุดเอื้อมอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องต่อด้าม มีดนะครับ มัน จะกรีดง่ายนะครับ แต่ถ้าต่อด้ามนะครับให้เราได้เห็นก็ ดีนะครับ แต่ว่ามันจะ กรีดไม่คล่องมือนะครับ อย่างต้นยางนะครับที่กรีดซ้ำหน้านะครับ ก็ควรที่จะเปิดกรีดนะครับให้ เหนือขึ้นไปจากหน้าเดิมนะครับ เหนือขึ้นไปจากหน้าแรกที่เราเปิดกรีดนะครับ นะครับน้องๆมือใหม่นะครับที่ดูอยู่ก็ กรีดกระตุกมีดนะครับอย่ากระตุกเร็วนะครับอย่าทำด้วยความเร่งรีบนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรากรีดบาดได้ง่ายนะครับ ก็หน้าสูงเหมือนกันนะครับ หน้าสูงนะครับมันจะ ออกดีนะครับ สำหรับยางของผมนะครับ ไม่ว่าน่าจะต่ำหรือจะสูงนะครับ ยืนไปยืนถ่ายตรงนั้นก็ได้ ก็ลูกสาวตัวยังเล็กนะครับ ยืนถ่ายไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ มันสุดเอื้อมจริงๆนะครับ ก็ต้องกรีดมือเดียวนะครับ เนี่ยตรงที่มันไม่ถึงนะท่อน้ำยางไม่เหยียดเนื้อเยื่อเจริญเราก็กรีดซ้ำได้นะ แต่ถ้าน้ำยางมันไหลเร็วมันจะ กรีดยากนะครับหน้าสูงๆที่ ท่านผู้ชมเห็น รอยกรีดบาดนะครับเพราะว่าน้ำยางมันไหลเร็วแล้วผมเอาไม่ทันนะครับ ผมซอยดึงมีดมาซอยมีดมาไม่ทันนะครับก็เลย กดมีดลงไป เยอะเกินก็เลย บาดนะครับ หน้าสูงนะครับก็เปิดตามขนาด ของต้นยางนะครับถ้าเล็กก็ ให้ต่ำนะครับ เพื่อ ที่จะ กรีดตรงที่เนื้อเยื่อเจริญนะครับเยอะ ตัวนี้เห็นไหมครับมีรอยบาดนะครับเพราะว่า หน้ามันสูงนะครับหน้ามันสูงจริงๆนะครับ ยืนถ่ายห่างๆก็ได้เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับก็ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน แสงแดดจะเข้าไม่ถึงนะครับใบยางจะแน่นมีความแน่นหนานะครับ นะครับเราก็ มันจะบาดไม่เยอะแต่มันจะปิดสนิทเดียวนะครับ ส่วนที่เป็นตาตุ่มใหญ่ๆมันก็ จะค่อยๆปิดนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่ายาง ที่เรากรีด อยู่นะครับมันก็ มีโอกาสนะครับที่จะ ผิดพลาดนะครับ ได้กันทุกคนนะครับ ไม่ว่าท่านจะ กรีดเก่งแค่ไหนนะครับ วัดมาประกาศเลย หน้าต่ำนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหน้ายางผมนะครับ จะสูงต่ำนะครับ จะเลื่อนไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าตอนเปิดหน้านะครับ ผมจะเปิดเอาตามระดับ ความใหญ่นะครับความเล็กของต้นยางนะครับ ความโตของต้นยาง ถ้าต้น ที่ วัดรอบต้นนะครับไม่ได้50เซนติเมตรนะครับผมก็จะ เปิดต่ำลงมานะครับ แต่ถ้าได้นะครับผมก็จะเปิด150เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ ผม ตรงที่โค้งเข้าทางด้านในเราก็ลากนะครับลากมีดนะครับไม่ต้อง ไปกระตุกมันกระตุกไม่ได้นะครับมันกระตุกไม่เดินตรงที่ โค้งเข้าทางด้านในนะครับ ก็ไม่ต้องไป ซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียส บางคนก็ ซีเรียสเยอะนะครับเครียด ไม่ต้องเครียดนะครับค่อยๆคิดนะครับค่อยๆแก้ไข นะครับหน้า ซ้ำหน้านะครับ คือยางที่เปิดต่ำนะครับมันจะหมด หน้าเร็วกว่านะครับ แต่ถ้ายางที่ต้นมันเล็กก็ไม่ควรที่จะเปิดสูงนะครับเพราะว่า เปิดแล้วหน้ายางน้ำยางไม่ออกนะครับดูนะครับ เต็มเกือบจะเต็มถ้วยเบอร์หนึ่งนะครับ จัมโบ้นะครับตัวนี้ ถ้วยลูกนี้ ต้นนี้ผมโค่นต้น ยางแล้วมันมาตีทับนะครับหน้ายาง เปลือกยางเลยเสียนะครับรอยกรีดก็ ไม่ค่อยสวย นะครับ นะครับ ต้นนี้ก็จะสูงสุดเอื้อมนะครับ ตอนนี้ก็ลงมา ประมาณเกือบครึ่งหน้ายางนะครับ ปุ่มนะครับ จิกหน้าปุ๊บเจอปุ่มปั๊บนะครับ เวลาจิกนะครับ นี่นะครับ อันก็มีดออกแล้วค่อยเอาเข้านะครับ ตอนหลีกปุ่มนะครับ มีดตัวนี้เป็นมีด992นะครับ มันจะ หลีกปุ่มง่ายนะครับเพราะว่าใบมีดมันเล็กนะครับ ถ้าใบมีดใหญ่แล้วเดือยมันใหญ่ด้วยมันจะหลีกยากนะครับ ก็ ดูนะครับหน้าจะสูงสุดเอื้อมเลยนะครับ มีด นะครับ สูงสุดเอื้อมเลยนะครับ เป็นต้นยางพารานะครับพันธุ์พื้นเมืองที่ต้น จะโตนะครับ ต้นจะโตกว่ายาง พันธุ์ดีนะครับที่เรา ติดตาเราซื้อมานะครับ แต่มันต้องรอเวลานะครับอายุเปิดเขตมันหลายปี กว่ามันจะ มีน้ำยางนะครับมันจะผลิตน้ำยางได้นะครับ บางท่านที่ยางไม่ออกนะครับเพราะว่า ยาง ต้นยังเล็กนะครับ ถึงครบอายุก็ ถ้าต้นเล็กน้ำยางก็น้อยนะครับ มันไม่ได้ออกเหมือน กันทุกต้นทุกแปลงนะครับยาง อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นยางนะครับแต่ละต้น พอลงมาหน้าต่ำๆนะครับเรามองเห็นเราก็จะกรีดได้สวยนะครับ มันจะบาดบ้างก็เป็นที่ปุ่มนะครับ เป็นที่ปุ่ม ถ้าเรารีบเราไม่ทันได้ดูนะครับ ดูไม่ทันมันก็จะ บาดนะครับ มีด992นะครับ จะกรีดซ้ำหน้า ได้ดี มากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชม แล้วก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ